สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับตัวนี้ครับ soundbar จาก JBL นะครับ JBL Bar 9.1 ครับ เป็น soundbar ในซีรีส์บาร์ของ JBL แบบว่าตัวท็อปเลยครับ ก็ถึงแม้ว่า soundbar ตัวนี้จะออกมาวางขายได้ประมาณ 2 ปีแล้วนะครับ แต่จากด้วยสเปคเทคโนโลยีแล้วก็ด้วยเรื่องคุณภาพเสียงนะครับ ผมคิดว่ามันก็ยังอยู่ระดับ top อยู่ตัวบนๆของตลาดในปี 2022 นี้อยู่ดีครับ คือถ้าเราจะเริ่มรีวิวกันนะครับกับ soundbar ตัวนี้อย่างแรกที่ผมอยากจะบอกทุกคนครับคือมันเป็น soundbar ที่เหมาะกับทีวีขนาด 55 นิ้วขึ้นไปครับ เนื่องจากว่าเวลาที่มันวางไปบนหน้าทีวีเนี่ยนะครับ ความยาวของ soundbar เนี่ยก็จะกว้างใกล้ๆกับตัวทีวี 55 นิ้วพอดีครับ มันจะวางแล้ว matching เป๊ะๆเลยนะครับ แต่ว่าตรงเนี้ยหลายๆคนดูในจอตรงเนี้ยอาจจะบอกว่า มันสั้นเกินไปหรือเปล่า มันไม่น่าจะถึง 55 นิ้วนะครับ ตรงนี้มันมีความพิเศษครับ ก็คือมี surround 2ตัวนะครับ เวลาใช้งานเนี่ยเราสามารถที่จะเอา 2 ตัวเนี้ยไปวางด้านหลังนะครับ หรือด้านข้างของเราที่จะเป็นลำโพง surround ได้ครับ แต่ว่าเวลาที่เราไม่ได้ต้องการใช้เป็น surround นะครับ อาจจะดูทีวีปกติ หรือว่าอาจจะดูคอนเสิร์ต หรือว่าฟังเพลงนะครับ ต้องการความที่จะมีเวทีเสียงอยู่ด้านหน้ามากกว่านะครับ เน้นความเป็นสเตอริโอมากกว่าที่จะเป็น multi-channel 5.1 ประมาณนี้นะครับ เราก็จะประกบเข้ามาได้แบบนี้ครับ แล้วเราก็จะได้ soundbar ตัวใหญ่นะครับ ให้เวทีเสียงที่กว้างขึ้น ตรงนี้ก็สามารถใช้งานได้ 2 รูปแบบนะครับ จาก soundbar ตัวเดียวเลย ทีนี้ในกล่องเนี่ยนอกจากตัว soundbar ด้านหน้าเนี่ยนะครับ ที่ผมเอาให้ดูเนี่ยมีความเจ๋งอย่างนี้แล้วนะครับ ก็ยังมาพร้อมกับซับวูเฟอร์ขนาด 10 นิ้วนะครับ เป็นดอกแบบยิงลงพื้นด้วยซับวูเฟอร์กับตัว soundbar เนี่ยรวมกำลังขับกันแล้วอยู่ที่ 820 วัตต์ครับ เวลาใช้งานเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเปิดดังสักนิดนึงเนี่ยถือว่าสะใจมากๆครับ แน่นอนว่าด้วยกำลังขับที่เยอะขนาดนี้นะครับ ตู้ซับวูเฟอร์ 10 นิ้วยิงลงพื้น มันก็ทำให้ได้อรรถรสเรียกว่าสนุกกว่าการอยู่ในโรงหนังก็ยังว่าได้นะครับ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่ Impact แบบจุกอกนะครับ แต่ว่าแน่นอนเรื่องเสียงเนี่ยมันโอบล้อมตัว แล้วก็ทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่ามันเต็มอิ่มกับการที่จะมาดูหนังมากๆเลยล่ะครับ ซึ่งตัว soundbar ที่เห็นอยู่ตรงนี้จะมีดอกลำโพงด้านในทั้งหมดถึง 13 ดอกถือว่าเยอะมากๆนะครับ ตรงนี้จะเป็น soundbar ที่ทำงานในระบบ 5.1.4 ครับ โดยจะแบ่งเป็นตัวตรงกลางเนี่ยนะครับ มีดอกลำโพงแบบ Racetrack ทั้งหมด 4 ดอกครับ แล้วก็มี 2 ดอกนะครับที่จะยิงเสียงขึ้นไปด้านบน รองรับเสียง Dolby Atmos ด้านบนด้วยครับ แล้วก็ยังมี tweeter อีก 3 ดอกนะครับ ตรงกลาง 1 ดอก ด้านซ้ายกับด้านขวาอีกอย่างละ 1 ดอก ส่วนตัว surround 2ข้างตรงนี้นะครับ ก็จะมีลำโพงที่จะยิงขึ้นไปด้านบน 2 ดอกนะครับ แล้วก็มีตัว tweeter อีก 2 ดอกครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็จะให้รายละเอียดเวลาที่สร้างสนามเสียงได้ดีนะครับ ทั้งยิงขึ้นแล้วก็เป็น surround จาก tweeter ด้วยครับ เพราะฉะนั้นการที่จะเอาลำโพง surround 2ตัวนี้วางด้านข้างหรือวางด้านหลังนะครับ ก็จะทำให้สนามเสียงเนี่ยมันโอบล้อมสำหรับการฟังหรือว่าการดูหนังมากขึ้นนั่นเองครับ แล้วทีนี้สำหรับคนที่กำลังกังวลนะครับว่าตัว surround ตัวนี้ต้องเชื่อมต่อสายไฟไหมหรือว่าจะเชื่อมต่อสายสัญญาณกับ soundbar ตัวนี้ยังไงครับ ตรงนี้หมดปัญหาแน่นอนครับ มีเพียงซับวูเฟอร์ตัวเดียวนะครับที่จะต้องเชื่อมต่อ ตัวไฟฟ้านะครับกับตัว soundbar ตรงกลางเนี่ยแค่ 2 จุดหลักๆนะครับแล้วนอกนั้นเป็นระบบไร้สายหมดเลยครับหมายความว่าถ้าเราอยากจะใช้ตัว surround เนี่ยนะครับถอดออกไปแล้วก็วางด้านหลังหรือด้านข้างได้เลยครับไม่ต้องเชื่อมต่อสายสัญญาณไม่ต้องเชื่อมต่อสายไฟนะครับเพราะว่าในตัว surround เนี่ยมีแบตเตอรี่อยู่แล้วนะครับเวลาที่เอามาเสียบตัว soundbar ตัวหลักตรงกลางแบบนี้ก็จะชาร์จแบตเตอรี่เก็บไปเลยนะครับชาร์จ1ครั้งเวลาเต็มเนี่ยนะครับสามารถเอาไปใช้งานในการดูหนังได้10ชั่วโมงครับเพราะฉะนั้นคนที่อยากที่จะรับชมคอนเทนต์นะครับดูหนังแบบฟินยาวๆทั้งวันเนี่ยผมว่าเวลา10ชั่วโมงตรงนี้น่าจะทำให้รับชมคอนเทนต์หรือว่าทำให้ดูหนังได้เต็มอิ่มแน่นอนครับแล้วสำหรับคนที่กำลังกังวลนะครับว่ามันจะ set up ยากไหมเพื่อที่จะทำให้สนามเสียงเนี่ยมันอยู่ในสภาพที่เราฟังแล้วฟินนะครับไม่มีสนามเบ้ซ้ายเบ้ขวาหรือว่าฟังแล้วหงุดหงิดครับก็ทาง JBL ใส่ไมโครโฟนมาให้ในตัว soundbar ตัวหลักด้วยนะครับเพราะฉะนั้นมีระบบ Auto Calibration ครับ Calibrate ครั้งแรกเพียงครั้งเดียวนะครับเท่านี้ก็ใช้งานไปได้ยาวๆแล้วล่ะครับทีนี้ถ้ามาดูเรื่องต่อไปที่ผมอยากจะพูดถึงบ้างนะครับก็น่าจะเป็นเรื่องของ Remote Control ครับ Remote Control เนี่ยมีปุ่มไม่กี่ปุ่มแต่ว่าใช้งานได้ง่ายมากๆครับแล้วก็สามารถที่จะปรับเสียง surround กับเสียงเบสได้นะครับแต่ว่าตรง surround เนี่ยถ้าจะปรับได้เนี่ยก็ต้องเอาลำโพง surround ไปวางไว้ด้านข้างหรือด้านหลังนะครับถ้าเอามา connect กับตัว soundbar หลักอยู่ด้านหน้าแบบนี้ก็จะปรับตัว surround ไม่ได้ครับแล้วก็ตรงนี้แอบเสียดายนะครับว่ามันปรับเสียงลำโพง center มากน้อยไม่ได้ครับแต่ว่าก็ยังดีนะครับว่าปุ่มตัว Atmos เนี่ยนะครับที่อยู่บนรีโมทเนี่ยเวลากดลงไปเนี่ยมันก็จะ balance เสียง center กับเสียงลำโพงตัวอื่นๆครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าเกิดว่าใครอยากจะได้เสียงพูดเสียงสนทนาจาก center ให้มันดังขึ้นนะครับก็กดปุ่ม Atmos ตรงนี้แทนครับก็จะได้เป็นการ balance เสียงครับอยากได้เสียง center ดังหรือว่าจริงๆอยากจะได้เสียงเอฟเฟกที่มันเบาลงนะครับเน้นเสียงบทสนทนาก็สามารถกดปุ่ม Atmos ตรงนี้ก็เป็นการปรับได้แล้วครับนอกจากนี้นะครับ soundbar ตัวนี้ก็ยังรองรับการเชื่อมต่อได้หลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็น Bluetooth Wi-Fi หรือว่าจะเป็นตัว Ethernet สาย LAN นะครับก็สามารถเชื่อมต่อได้หลากหลายครับแล้วก็สำหรับคนที่กำลังกังวลว่าถอดรหัสอะไรได้บ้างครับ Dolby Atmos ใช้ได้แน่นอนครับ DTS:X ก็ใช้ได้เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะต้องรองรับตัว HDMI eARC แน่นอนครับถึงจะสามารถถอดรหัส Dolby Atmos รับ Dolby Atmos มาได้นะครับก็ถือว่าสเปคเนี่ยยังอยู่ในตัวท็อปของปีนี้ครับแล้วผมคิดว่า HDMI eARC เนี่ยก็น่าจะเป็นมาตรฐานตรงนี้ไปอีกหลายๆปีนั่นเองครับทีนี้พูดถึงเรื่องแนวเสียงกันบ้างดีกว่านะครับ JBL Bar 9.1 ตัวนี้ถ้าจะให้พงพูดแบบไม่ได้ยาวมากนะครับก็คงต้องบอกว่าเป็น soundbar ที่เรื่องฟังเพลงเนี่ยอาจจะไม่ได้เด่นนะครับอยู่ระดับกลางๆครับแต่ว่าเรื่องดูหนังกับเรื่องเล่นเกมเนี่ยถือว่าทำได้เด่นมากๆนะครับแล้วก็การใช้งานเนี่ยหลากหลายครับเวลาที่จะดูหนังหรือว่าเน้นการใช้งานแบบ multi-channel นะครับดูซีรีส์ที่เป็น multi-channel เนี่ยนะครับก็สามารถที่จะถอด surround ไปวางด้านหลังได้ครับแล้วเสียงเนี่ยก็จะโยนไปโยนมานะครับเสียงด้านบนก็สามารถที่จะสัมผัสได้ง่ายครับเพราะว่ามีลำโพงยิงขึ้นไปด้านบนเนี่ย4ดอกเลยนะครับแล้วก็เสียงเอฟเฟกต์ต่างๆเนี่ยได้ยินแยกได้ชัดนะครับเพราะว่ามีลำโพงรวมแล้วเนี่ย13 ดอกก็จะแยกกันทำงานตรงนี้ถือว่าเป็นลำโพงที่เอามาใช้ดูหนังเนี่ยได้ดีมากๆแล้วก็เรียบง่าย setup ง่ายครับแต่สำหรับการฟังเพลงเนี่ยผมคิดว่า อาจจะไม่ได้โดดเด่นเท่าไหร่ครับ เนื่องจากว่าถ้าเทียบกันในปี 2022 นี้ตัวเสียงกลางของ soundbar ตัวเนี้ยอาจจะบางไปสักนิดนึงนะครับ แต่ว่าเสียงเบสเนี่ยโอเคตรงนี้ไม่ได้บางอะไรครับ แล้วก็กำลังขับเนี่ยเยอะ แล้วก็สามารถที่จะยิงเบสเนี่ยกระจายทั่วได้ทั้งห้องครับ เรื่องเสียงแหลมแน่นอนครับไม่บาดหูนะครับ แล้วก็อาจจะไม่ได้ละมุนหูมาก แต่ที่แน่ๆคือใสแล้วก็สะอาดครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดเด่นหนึ่งนะครับของ soundbar ตัวนี้ที่พงยังคิดว่าแม้ว่าจะออกมา 2 ปีแล้วนะครับ แต่ว่าก็ยังให้ประสบการณ์ในการใช้งานในรูปแบบต่างๆ ได้ดีมากๆครับ แล้วก็ค่าตัวเนี่ยพงจำไม่ได้ว่าอยู่ที่เท่าไหร่ครับ แต่เอาเป็นว่าพงจะแปะลิงก์สำหรับการสั่งซื้อไว้ให้ด้านล่างนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครต้องการที่จะทดลองฟังจริงๆเนี่ยพงคิดว่า JBL Bar 9.1 ตัวนี้หาฟังได้ไม่ยากครับ แต่ว่าถ้าจะพูดจริงๆเนี่ยผมคิดว่าเป็น soundbar ที่น่าสนใจมากครับ ถ้าเกิดใครงบประมาณถึงเนี่ยแล้วกำลังหาซื้อ soundbar ดีๆสักตัวไปใช้งานนะครับ ตัวนี้เป็นตัวหนึ่งนะครับที่ผมแนะนำว่าต้องไปลองฟังให้ได้ก่อนที่จะสั่งซื้อหรือว่าเลือกซื้อมานะครับ ยังไงวิดีโอนี้ผมขอจบสั้นๆแค่นี้นะครับ ไว้เจอกันวิดีโอหน้า สวัสดีครับ